เอ้า ฝ่า พี่ก็เห็นร้านไม่มีปัญหาอะไรทำไมอยู่ดีๆมาปล่อยเซ้งล่ะ
ก็อาการน้องสะใภ้อ่ะหนักขึ้นทุกวัน ถ้าไม่ขายร้านอ่ะ จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาเธอ
พี่นี่โคตรชอบความรับผิดชอบเองเลยว่ะ
ตอนที่ผมลำบากอ่ะเธอก็ไม่เคยรังเกียจผม อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ตอนนี้เธอป่วยจะให้ผมทิ้งเธอไปอ่ะผมก็ไม่ใช่คนแล้วพี่ ไหนๆก็มาแล้วพี่ไปเข้าร้านกัน
แล้วเองจะเซ้งเท่าไหร่ล่ะ
พี่ตีมาแล้วเหรอคะ พี่อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวให้ฝ่าไปทำมาให้
ไม่เป็นไรถิง พี่ไม่รีบอีกอย่างอ่ะพี่ก็ยังไม่หิว ฝ่า มีอะไรให้พี่ช่วยอ่ะก็บอกได้เต็มที่นะ
ไม่แล้วครับพี่ ก่อนหน้านั้นอ่ะพี่ก็ช่วยผมมาเยอะแล้ว ครั้งเนี้ยไม่ว่าจะลำบากไงอ่ะผมก็จะไม่รบกวนพี่แล้วครับ
ใช่ค่ะพี่ตี
งั้นเอางี้ฝ่า ถ้าถิงหายแล้วอ่ะเองไม่มีงานทำอ่ะไปทำที่บริษัทพี่ได้ตลอดนะ
ได้ครับพี่ ขอบคุณพี่มากนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารให้นะครับ พี่นั่งรอก่อน ไปทิ้ง
สวัสดีครับ คุณเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีผมสนใจจะเซ้งร้านนะครับ
อ๋อเชิญเชิญนั่งก่อนนะครับ
สั้นๆไม่ต้องพูดมาก คุณจะเซ้งเท่าไหร่ครับ
แปดแสนครับพี่ ร้านผมอะทำเลนดีนะครับ ที่จอดรถก็กว้าง ถ้าไม่เป็นเพราะว่าภรรยาผมป่วยอะร้านเนี้ยผมไม่ยอมขายนะครับพี่
อืมแปดแสนเหรอ โอเค ได้ เห็นแก่ที่คุณเป็นลูกผู้ชาย ราคานี้ผมตกลง ขอให้แฟนคุณหายไวๆนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ร้านเราขายได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็มีเงินรักษาแล้วนะ ที่รักนั่งพักก่อนนะ
ที่รักตอนนี้ฉันก็ดีขึ้นแล้ว ฉันว่าคุณไปหางานทำเถอะไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกฉันดูแลตัวเองได้จริงสิที่รักพี่ตีเคยบอกว่าถ้าไม่มีงานทำอ่ะก็ไปทำงานที่บริษัทแกได้ไม่ใช่หรอคุณจะได้มีงานทำเราจะได้มีเงินใช้หนี้กันไง
ได้สิที่รัก ผมน่ะจะแวะเข้าไปหาพี่ใหญ่พอดีเลย คุณพักผ่อนอยู่บ้านนะ เดี๋ยวผมกลับมา พี่ตีครับ ตอนนี้ถิงก็ดีขึ้นแล้ว ผมว่าอยากจะหางานทำสักหน่อย บริษัทพี่พอจะมีงานให้ผมทำไหมครับ
ฝ่านายก็ดูบริษัทพี่สิ มีอะไรที่นายทำได้มาตอนนั้นอ่ะที่พี่พูดไปอ่ะเพราะพี่อยากให้นายมีกำลังใจ
ครับพี่ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอพี่ติว่าไงบ้าง
ผมว่า ผมไม่ค่อยเหมาะสมกับงานที่บริษัทพี่เขาอะ ผมว่าเราสองคนกลับบ้านนอกกันดีกว่าไหม ตั้งหลักได้เมื่อไหร่อะเราค่อยกลับมา
ที่รักงั้นฉันขอกลับไปดูที่ร้านอาหารได้ไหมก่อนที่เราจะกลับกันฉันอยากดูว่าตอนนี้ที่ร้านเป็นไงบ้าง
ได้สิที่รัก ไป
เป็นเพราะฉันคนเดียวเลยทุกอย่างเลยเป็นแบบนี้ แถมยังทำให้พี่ลำบากไปอีกด้วย
พูดอะไรของเธอพอได้แล้วอ่ะรีบสั่งอาหารเร็ว ต่อไปอ่ะห้ามพูดแบบนี้อีกนะ
ฉันขอโทษ
ผมน่ะจะเสียอะไรไปก็ได้ แต่ผมจะเสียคุณไปไม่ได้ ร้านอาหารน่ะเรามีตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาเปิดก็ได้
ฮัลโหลครับพี่ ได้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 ผมออกไปเลยครับ
เป็นไรไปที่รักใครหรอ
นั่นมันรถพี่ตีนี่
พี่ก็เห็นร้าน ไม่มีปัญหาอะไรทำไมอยู่ดีๆมาปล่อยเซ้งล่ะ มีอะไรให้พี่ช่วยอ่ะก็บอกได้เต็มที่นะ
สั้นๆไม่ต้องพูดมากคุณอยากเซ้งเท่าไหร่ครับ
ฟ้านายก็ดูบริษัทพี่สิ มีอะไรที่นายทำได้มาตอนนั้นอ่ะที่พี่พูดไปอ่ะเพราะพี่อ่ะอยากให้นายมีกำลังใจ
ครับพี่ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ท็อปเดี๋ยวนั่งก่อน ผมว่าตอนนี้อาการของเมียฝ่าก็ดีขึ้นแล้วเราหาเวลาไปบอกแกบอกว่าร้านขาดทุนไปต่อไม่ไหวอ่ะแล้วราคาถูกอ่ะเซ็นคืนให้แก
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้นะ
พี่ตี ผมนึกแล้ว พี่ต้องเป็นคนที่ซื้อร้านผมไว้ พี่ทำแบบเนี้ย พี่จะให้ผมชดใช้คืนพี่ยังไง ต่อให้ผมเป็นวัวเป็นควายอะ ชาติเนี้ยผมก็ชดใช้คืนพี่ไม่หมดแล้ว
ฝ่า พี่อะไม่ได้จะให้นายอะเป็นวัวหรือเป็นควายในชาตินี้หรือว่าชาติหน้าพี่ไม่ต้องการให้นายอะจะมาชดใช้อะไรคืนพี่ทั้งนั้นแต่พี่อะต้องการให้นายอะเป็นพี่น้องพี่ตลอดไป
พี่ตี พี่ตี
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ